ย เพิ่นหน้าเต็มมือเลยเยอะ <laughs> เพิ่น เอ้ย เอ้ย คุณแม่ทำผมให้สวยอ่ะ ดูสิ สวย สวย หยิกดังแม่จะว่าบาด
จะมาบาด
เออ
อุ้ย จอน
เออ สวย
สวัสดียายก่อนนะ สวัสดีจ้า นี่ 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 นี่
สวัสดีจ้าก่อนลูก อ่ะ จ้าสวยก่อน หนู จ้าสวยทางนี้ก่อนลูก เออ หัว
ขอดาวก่อน ขอดาว
โอ้โห มา คนนี้ต้อง เออ คนนี้มัด มัดต่อลูก มัดต่อ มัดนะ มัดผมนะ ให้แม่มัดให้นะลูกนะ เออ นะ เออ
รักไหม
มัดผม
รักไหม รักไหม
เอา <laughs> เอานอน เพราะว่าฮอดเวลาแล้วเด้
อ้าว
5 โมง เนี่ย
โอ้
โอ้ เอายางให้ เออ
ขอบคุณค่ะ
เอามาให้ยายมัดนำแน่ลูก เอายายมัดนำแน่ ขอบคุณค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ
มี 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 มี
มี มี มี มานี่ เก็บไข่เด้อลูกเด้อ เก็บใส่เด้อ
เก็บ เก็บ
เก็บใส่เด้อ ยายเป่าผมก่อน ยายเป่าผมก่อน โอ้ แป๊บเดียวได้พันเลย เดี๋ยวยายเป่าผมก่อน
เอากล่อง เอากล่องมา กล่องมาให้เพชรเก็บ
ยาย หัดสะ หัดเก็บพุ่น พุ่น ยายบีเก็บแล้ว บางหันว่าได้ไปสะเขาป่าใหม่แล้วพุ่น
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ
แผนกเก็บ เก็บหมดมื้อ แผนกสะ สะหมดมื้อ
เก็บ
คันบ่นอนบ่แล้วพี่น้อง นอนแล้วจั่งค่อยแล้ว นี่ล่ะ เอาเด็กน้อยก็โยงซี่ล่ะ ตั้งแต่เช้านี่หัวแต่เปิดโทรทัศน์ให้เบิ่งนี่ ยายพาเล่นอยู่นี่แต่เช้าพุ่น บ่ให้ คันเฮาเล่นนำเฮียน้อยนำเขา เขาก็เล่นนำเฮาอยู่
อ้าว
เอาอยู่ อยู่สองคน เพราะว่ายายเป็นฮ้ายเด้ ยายฮ้าย เขาสิอยู่
เก็บ เก็บนี่ เอามาเร็ว
ย่านถืกตีก็อยู่ หาเล่นเฮียน้อยแต่มื้อเช้านี่ ดู มาดูนี่ มาดูนี่หนู หนู
เอากล่องมาให้แม่เร็ว กล่องมาเก็บยางเร็ว
เป็นสาวหลายใช่ชุดนี่แม่
โอ้ย
หนูเป็นสาวแล้ว หนูเป็นสาวแล้ว นี่ไอ้ถิง นี่สาวเพชร
เอามาแล้วค่ะ
สาวเพชรบุรี นี่ พี่เป็ดมาแล้ว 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 ผมแม่ ผมแม่ เอาหวีให้หน่อย หวีผมให้แม่หน่อย หวีผมให้แม่นะลูกนะ สวยๆ เออ หวี หวีให้แม่ก่อน ยายเป่าผมนะนี่ เห็นผมแห้งนี่พี่น้อง เป่าพัดลมอยู่นี่ ลอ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 
แม่ไปอาบน้ำแล้ว
เดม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 
แม่ปิดประตูเต็มเต็ม
นี่เติงแสดงว่าอีพ่อแล้วแล้ว พ่ออาบน้ำแล้วแล้ว มาขอดาวหน่อยเลย มาขอดาวให้ยายหน่อยเร็ว ขอดาว ผมหลายตัวพี่น้อง ผมหลายหลาย แอนกับผมหลายได้แม่ ผมหนาบักคักเลย แต่ว่าข่อยน่ะหงอกได้ 35 ปี ผมข่อยหงอก
ขอดาว
ว้าว ขอดาว โอ้โห น้อง มึงเจ้าเบิ่งที่ตะขาตะขามื้อนี่ คุณมึงเจ้าเบิ่งเด้อ เบิ่งผู้สาวสองสาวน่ะจ้ะ จังสิได้เห็นคุณ สาวผมมา ว่าไว้มัดติ ไว้มัด ซื้อหลายผมมานะ เอ๊ะ แก้มเพิ่น วันนี้รู้เรื่อง วันนี้ไม่ค่อยไอ้นั่นกัน แล้ววันนี้ก็เป็นเด็กน่ารัก วันเนี้ย วันนี้หนูเป็นเด็กน่ารักมากเลย เออ ย่าน หนูเป็นเด็กน่ารักมาก เอาดูสิแม่ เอาแม่ แม่ดู เอาแม่ เอาถ่ายหน่อย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแป๊บนึง ดูช่องนั้น ดูช่องนั้น นั่น ดูเขาทำอะไรกันอ่ะ นั่น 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 ดูใส่หมวก ดูเขาใส่หมวกกัน โอเค ได้อย่างนั้นแหละ ดูตอนที่เขาเผลอ เอา ติ๊กต็อกหน่อย ติ๊กต็อก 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 ได้ยัง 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 ติ๊กต็อก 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 ติ๊กต็อก
ทุลักทุเล
ติ๊กต็อก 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 เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ปั๊ม ปั๊ม เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อ มดมาได้ไงลูก มดมากัดอะไรนี่ เนี่ย มด ที่ไหนเห็นมดบ่ มด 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 มดแดง มดแดงน้อยนี่ไหมลูก นี่ไหม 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 เออ ฉีด ฉีด โอ้ <laughs> เรียกว่าฉีดเขาบอก
ฉีด ฉีด
เออ ไปบอกยาย มดแดง ฉีด ฉีด ฉีด
ผู้ใด แม่ ผู้ใดเฮ็ดขยะ ว่าผู้ใดเฮ็ดตุ๊กตาเฮีย น้องเพชรติ
ปาด ว่าผู้สาวบ้านใดนี่แม่ ผู้สาวบ้านใด
ผู้สาวบ้านใด
เป็นไห้แท้สุดนี่แม่ สุดหัวแต่สิใส่ได้เลยจ้าพี่น้อง ตั้งสองมื้อแล้ว ที่ย้ายไปค้นออกมาว่า พอใส่ได้ย้ายก็ไปค้นออกมา สุดน้อยๆ ก็สิเก็บไว้ให้น้องต่อ เอายางขอยไปใส่เบิด ยายพี่ ยางข่อย ยางนะ
เอาสีไหน
เอาสีเนี่ย
เป็นนั่นได้อยู่ดาก
โอ้ย ดาก
เออ ปานเจ้าตัวตี ไม่รู้บ่ว่าผู้ใดเตะ
โอ้ย ก็ผู้เดียวนะ
ก็ผู้เดียว
แต่ว่าเจ้าสิเตะโทรศัพท์ไปด้วย
ไหน
นี่เหรอ
โอ้ย เพชรเอ้ย
เบิ่งเขา พี่น้องเบิ่งเขา เขาจะมาเจ้าเบิ่งเขา เอา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ 2,200 คุณแม่ตื่นแล้ว คุณแม่น่าจะพาไป คุณแม่น่าจะพาไปบิ๊กซีนะคะ คุณแม่จะพาไปบิ๊กซี แต่ว่าหนูต้องนอนก่อนนะคะ เด็กจะเที่ยงแล้วค่ะ ฮะ ถึงแล้วคนเนี่ยหาวแล้วเนี่ย ข้างบนเนี่ย คนที่อยู่ข้างบนน่ะหาวแล้ว ทำมาแล้วนี่ เขากินเพิ่งเสร็จนี่ เนี่ย กินยังไม่หมดเลยมั้งนี่ นั่นน่ะ
หมดแล้ว
บอก สักครู่นะ สักครู่นะยาย ให้ย่อยแป๊บหนึ่ง ให้เขาเยี่ยวก่อน เอาแพมเพิร์สมาเปลี่ยนแล้วก็ให้กินนมนอนเลย โอ้ โน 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 นะ เออ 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 ขึ้นไป ขึ้นไปลูก เออ ยึด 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 เออ เหลือคนนึง เหลือคนนึง ล้มดีว่ะสันพี่น้อง ล้มดีดี น่ารักจังเลย สวัสดีค่ะ ยายจู สวัสดีค่ะ คุณแหม่ม ชุดน่ารักมากเลย หัวตาสีใส่ได้ ย้ายเอาออกมาจากกะลัง อันตาพี่น้องส่งให้ตาที่แรกคุณ ชุดเมื่อวานนี่กับเนี่ย หลายชุดอยู่ เป็นชุดเป็นเซตเลยนะคะ ยายเก็บไว้ก็ยายก็จะทยอยทยอยออกมาใส่นะคะ ที่ใส่ได้นะคะ จะใส่ให้ทุกคนนะคะ ชุดไม่ซ้ำเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้ำใจแม่ๆ พี่ๆ ป้าๆ น้าๆ ที่ส่งชุดมาให้หนู มาให้เล่น ของเล่นมาให้เล่นนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่รักน้องแฝด เพชรพลอย เอา หนูไปไหนน่ะ หนูไปไหน หนูไปไม่ได้แล้วลูก เอา หนูจะไปทางไหน เอา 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 เออ ทางบ้าน ทางบ้านทำไม ทางบ้าน ฮะ อะไรนะ เฮ้ย หมูเด้งเหรอลูก ฮะ หมูเด้งเหรอ
ตา
เออ
ตา
อ๋อ หาปลา อ๋อ เขาหาปลาอยู่ในเรือใช่ไหม เออ อยู่ในเรือ เมื่อเช้านี่ท่องกอไก่กับยาย เกือบจะได้ทุกตัวแล้วด้วยนี่ น้องเพชรน่ะ น้องพลอย น้องเพชรน่ะฟัง ไม่พูด พูดตัวสุดท้ายคือฮอนกฮูก ฮอนกฮูกอะไรนะลูก โอ้ เบ่ง เออ ฮอนกฮูกตาโต โอ้ เบ่งแล้วค่ะ คนนั้นอ่ะ โอเค เบ่งแล้วค่ะ สงสัยน่าจะอึแล้วก็จะอาบน้ำ ก็จะนอนนั่นน่ะ เออ เบ่งเลยลูก เบ่งเลย โอเค <laughs> ชุดสวย ชุดสวย คนไปเบ่งอยู่บักสูงเลยพวกเจ้าเบิ่ง เพชร ชุดสวย สวยแต่ว่าขึ้นไปที่สูงมากเลย <laughs> เออ คนนี้ก็อยู่นี่นะคะ เพิ่นให้แม่เพิ่นมัดผมให้นี่ แต่ว่าคนนั้นน่ะบ่ยอม คนนั้นต้องยายค่ะ คนนั้นน่ะชอบบังคับนิดนึง เขาชอบปล่อยผมคนนั้นน่ะ เออ ฮะ อะไรนะลูก มีไหม เออ เออ ฮะ อะไรกัน ฮะ ใช่ เอามาจากขอนกรุงเทพไง อยู่บนรถ เออ